ยังมีคราวหนึ่งนะพระพุทธเจ้าเป็นพระโพธิสัตว์ บวชเป็น ฤาษี อยู่ สงัดในป่าแห่งหนึ่ง ตอนนั้นเนี่ยมีหญิง คณิการู้จักหญิงคณิกาไหมคือ ถ้ายุคนี้ก็เรียกโสเภณีเนี่ย เป็นหญิงงามเมืองที่ มีบริวารมาก เวลาไปไหน ก็คนก็ห้อมล้อม พระราชาเปิดพระแกล เปิดพระแกลก็คือหน้าต่าง พระราชาเปิดพระแกลแลดู ก็ประทับใจ ถาม ราชบุรุษว่าหญิงผู้นี้เป็นใคร ราชบุรุษทั้งหลายก็ทูลว่าขอเดชะ เป็นหญิงงามเมือง <coughs> พระราชาเห็นแล้ว ริษยาริษยาอะไร <laughs> ริษยาคือ ทำไมไปไหนมาไหนเนี่ยมีแต่คนห้อมล้อม เหมือนเดี๋ยวนี้นะเวลา ดาราไปแล้วมีคน เข้าไปรอชมรอพบ ไม่ได้รออย่างเดียวกรี๊ดด้วยใช่ไหม <laughs> พระราชาเนี่ย เห็นหญิงงามเมืองมีคนห้อมล้อมมีบริวารมากมาย ไปตามถนนเนี่ย พื้นที่ถนนไม่พอ คนแน่นไปหมดเลย <laughs> เกิดความริษยา ก็เลยอ๋อเป็น หญิงงามเมืองเนี่ยเขามีตำแหน่งนะเป็นตำแหน่งนะ ประธานโดยพระราชานั่นแหละ แต่พระราชาเนี่ยดูอย่างในที่ไกลก็ ถามว่าเกิดอะไรขึ้น กับชาวเมืองณที่นั้น ราชบุรุษรู้ว่าเป็นเรื่องของหญิงงามเมืองคนหนึ่ง พระองค์ริษยาก็เลย ถอดยศ <laughs> ถอดยศหญิงงามเมืองนั้นหญิงงามเมืองถูกถอดยศก็ หมดราศี เรียกว่า อะไร หมดสภาพ <laughs> คนก็ไม่กล้าติดตาม แต่ก็ คนเคยมีตำแหน่งนะก็ เคยอยู่ในตำแหน่งที่สูงแล้วก็มัน หอมหวานน่ะ มีแต่คนห้อมล้อมก็อยู่เหงาๆก็อยากจะไปเป็นแบบเดิมอีก ก็ไป จะทำอย่างไรดีก็คิดหาวิธีอุบาย ก็ไปใน ราชอุทยาน เห็นดาบสพระโพธิสัตว์ นั่งอยู่บนแผ่นหิน ก็รู้สึกว่า ไม่ คนกำลังหงุดหงิดนะฮะ เห็นฤาษีก็แทนที่จะศรัทธา กลับรู้สึกหงุดหงิด มองฤาษีฤาษีปกติก็จะ อยู่ซอมซ่อใช่ไหม มองแล้วเนี่ยแทนที่จะรู้สึกว่าศรัทธาว่า ท่านสันโดษไม่รู้สึกว่าสกปรก เห็นฤาษีแล้วสกปรกจัง แล้วท่านก็ ด้วยความเป็นฤาษีที่ ไม่ได้สนใจไม่ได้รักสวยรักงามประมาณว่าไม่ผัดหน้าทาแป้งไม่ประทินผิวท่านก็ มีน้ำยังไงก็อาบอย่างนั้นหรือบางทีก็อาบน้ำฝนฝนตกก็อาบที ใน นึกดูนะ ในสายตาของหญิงที่เคยอยู่ตำแหน่งหญิงงามเมือง หญิงงามเมือง มาเห็นแล้วเนี่ย เขาอยู่กับคนที่ใส่น้ำหอมปะแป้งมาเจอฤาษีก็รังเกียจ มีหนวดมีเครารุงรัง ก็เลยแทนที่จะเห็นว่าเป็นนักบวชน่าศรัทธาก็มองเป็น คน กาลกินี กาลกินีก็คือคนที่ อะไร ใครเห็นแล้วก็จะ ทำให้ อัปมงคลประมาณนี้ ก็เลยล้างหน้าล้างตา แบบเห็นแล้วต้องล้างหน้าล้างตา ล้างสวย <laughs> เนี่ยโอ้อันนี้สวยจริงๆมาเจอคนละกาลกินี แล้วก็ แปรงฟันสีฟัน แล้วก็โยนไม้สีฟันเนี่ยคนอินเดียก็ใช้ไม้สีฟันแบบเป็นไม้อะนะ ไม้สะเดาอะไรอย่างเงี้ย ทุบปลายให้เป็นฝอยๆแล้วก็ทิ้งไปที่ฤาษีนะทิ้งไปที่พระโพธิสัตว์นะ ถุยน้ำลายใส่ด้วย โยนไป ฤาษีก็นั่งนิ่งเนี่ยอย่างนี้คือดูถูกดูหมิ่นไหมเนี่ย ฤาษีทนได้ ไม่ใช่สีทนได้ฤาษีทนได้ ล้างหน้าล้างตาลดไปบนศีรษะฤาษีนั่นเลยฤาษีท่านก็เข้าสมาธิ ล้างไปแล้วก็รู้สึกว่าฉันได้ เอา อะไร อัปมงคลออกจากตัวแล้วสบายใจเดินออกจาก ราชอุทยาน